สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
สงกรานต์โพสต์ภาพสุนัขตัวโปรด แมท ภีรนีย์ ก่อนถูกชาวเน็ตถามถึงแฟนสาวหายไปไหน ซึ่งก่อนหน้านี้แมทนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความเป็นเลสไนโดยได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่าคิดถึงเวลาไปเที่ยวคนเดียว บินคนเดียว เดินคนเดียว ทานข้าวคนเดียว ให้ feel Emily in Paris ซึ่งงานนี้หลายคนก็เกิดความสงสัยว่าสาวแมททะเลาะกับหนุ่มสงกรานต์หรือไม่ แต่ก็มีชาวเน็ตออกมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานหนุ่มสงกรานต์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในสตอรี่ไอจีขณะไปไหว้ย่าโมท้าวสุรนารี พร้อมข้อความในภาพว่าลูกหลานย่าโม โดยไร้เงาแฟนสาวอย่างแมทที่มักจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ ซึ่งพอไปส่องอินสตาแกรมของสาวแมทเจ้าตัวได้ถ่ายภาพคู่เพื่อนสนิทพร้อมแคปชั่นว่า ร้านชาที่เราไปด้วยกันทุกวี่วัน ซึ่งอย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นหนุ่มสงกรานต์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในไอจีโพสต์ภาพสุนัขของแฟนสาวแมท ภีรนีย์ที่ชื่อไหลพร้อมแคปชั่นว่ามาป่วนมากว่ามาช่วยครับคนนี้ แถมงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้าไปถามหนุ่มสงกรานต์กลางไอจีว่าลูกไหลแม่หายไปไหนคะ ไม่มีอยู่กับพ่อสงแล้วหรอ แต่กลับไม่มีคำตอบจากฝ่ายชายแต่อย่างใด ท่ามกลางกระแสข่าวรักร้าวนั่นเอง